สวัสดีครับทุกผู้ชมครับ สวัสดีผม Dr.Chalaw นะครับ ช่วงคุยกับผม Dr.Chalaw นะฮะวันนี้ มีประเด็นที่จะต้องสื่อสารกันนะฮะก็ เป็นผลสืบเนื่องนะฮะจากคดี เรื่องของแก๊งลูกตำรวจนะฮะที่ก่อเหตุ นะครับฆาตกรรม ป้าบัวผัน นะฮะแล้วมี ตัวละครอีกหนึ่งตัวนะก็คือลุงเปี๊ยกซึ่งเป็นสามีนั้นเข้ามามีส่วนร่วม นะครับในการที่ถูก ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นนะครับ กระทำการโดยมิชอบด้วยกฎหมาย นะครับเรื่องของการ ผิดตามพรบป้องกัน นะครับการทรมานนะฮะ ประเด็นนี้มีเรื่องที่น่าสนใจอย่างนี้ท่านผู้ชมครับเพราะว่ามี อดีตข้าราชการตำรวจท่านหนึ่งนะฮะท่านนี้ก็เกษียณแล้วนะฮะ ท่านมองว่า ปัญหาดังกล่าวเกิดจากเรื่องของอำนาจเป็นพิษ นะครับมันก็มีประเด็นที่จะต้องมาวิเคราะห์ว่าแล้วอำนาจเป็นพิษเนี่ย นะครับมันสะท้อนอะไรบ้างมันเป็นมาอย่างไร นะช่วงหน้ากลับมา พักสักครู่ครับ ครับท่านผู้ชมครับเรื่องอำนาจเป็นพิษนะครับสะท้อนแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะว่า ใน BBC News นะฮะมีการนำเสนอข้อมูลที่ว่า คดีป้าบัวผันสะท้อนปัญหางานสอบสวนตำรวจไทยและทัศนคติ เป็นลูกตำรวจทำอะไรก็ไม่ผิดหรือไม่ อันนี้น่าสนใจนะคือจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เห็นด้วยแต่ว่าเรามาดูในเนื้อบทความนิดหนึ่งนะ หลังจากที่ทางด้านของอดีตตำรวจท่านหนึ่งนะครับ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ที่มองว่าคดีนี้สะท้อนถึงปัญหาระบบงานสอบสวนของตำรวจไทย และสื่อถึงทัศนคติ ของลูกตำรวจบางนายนะฮะที่มองว่า ทำอะไรก็ไม่ผิดเพราะ ถูกส่งต่อแนวคิดนี้จากพ่อแม่ มาอีกทอดหนึ่ง ภาวะอำนาจเป็นพิษ ในโครงสร้างองค์กรตำรวจนะครับที่ฝ่ายสอบสวนมีอำนาจเบ็ดเสร็จมากเกินไปและไร้การตรวจสอบถ่วงดุล ซึ่งอำนาจจากภาคส่วนอื่นนั้น กำลังเป็นประเด็นที่ สังคมนั้น ตั้งข้อสังเกต ถึง การ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันหรือไม่ กระบวนการขั้นตอนมีปัญหาหรือไม่อย่างไรนี่อันนี้น่าสนใจมากครับท่านผู้ชมครับ ในเรื่องเนื้อหาของคดีนี้เนี่ยผมจะไม่ล้วงนะครับผมจะไม่นำมาเล่าเพราะว่าเชื่อว่าทุกท่านนั้นนะครับก็ รับทราบเข้าใจข้อมูลกันครบถ้วนนะครับในสื่อ ในทั้งสื่ออินเทอร์เน็ตสื่อทีวีและก็สื่อออนไลน์ แต่ปัญหาเรื่องของอำนาจเป็นพิษนี้ตรงนี้น่าสนใจเพราะว่า มุมมองจากทางด้านของ อดีตนายตำรวจท่านหนึ่งนะครับบอกว่า หากปล่อยหรือไม่มีการ ป้องกันแก้ไขเนี่ย มันจะลามไปสู่เรื่องของ ลูกหลานตำรวจ นะถ้าไม่คิดจะแก้ไขปัญหานี้นะครับก็จะเป็นพฤติกรรมชั่วร้ายที่ขึ้นในที่ เป็นพฤติกรรมชั่วร้ายในองค์กรราชการ อำนาจเป็นพิษคืออำนาจการสอบสวนที่อยู่ในมือตำรวจเบ็ดเสร็จแบบนี้ ก็ยิ่งทำให้ตำรวจไม่ว่าระดับใด นะครับเขาก็มีความมั่นใจว่า หากทำผิดอะไรขึ้นมาผู้มีอำนาจสอบสวนก็เป็นผู้บังคับบัญชาเสียส่วนใหญ่หรือเป็นตำรวจพวกเดียวกันถึงแม้จะมี ต่างพื้นที่กันบ้างก็ตามดังนั้นจะสอบสวนอะไรออกมา ให้เป็นอย่างไรก็ได้หนักเป็นเบา ทุเลาเป็นหนัก ตำรวจเขาคิดแบบนี้กันทั้งประเทศและลูกตำรวจก็คิดแบบนี้ด้วย การถ่ายทอดความคิดจากพ่อแม่รวมทั้งเมียตำรวจที่เราเห็นก็ชอบเล่นไพ่บ้างขับรถเร็วกว่าที่กฎหมายกำหนดบ้างอันนี้คือโพสต์ นะครับโค้ด คำพูดของพันตำรวจเอกวิสรุต นะ ท่านเสนอว่าควรแก้ไขปวิอาญาให้การออกหมายเรียกออกหมายจับต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบอำนาจ ตรวจสอบหลักฐานจากพนักงานอัยการ เพื่อให้มั่นใจว่าหลักฐานและพยานมีน้ำหนักพอสำหรับส่ง ฟ้องศาลเพื่อเอาผิดต่อผู้ต้องหา อันนี้คือ โค้ดคำพูดไว้นะ อ่ะโอเค อำนาจเป็นพิษเนี่ย มันมีอะไรที่น่าคิดน่าสนใจมากนะฮะ นอกจากนี้ในบทความครับท่านผู้ชมครับ ทางด้านของท่านวิรุธเองก็ได้สะท้อนให้เห็นว่า กรณีฆาตกรรมนางบัวผันนี้ได้สะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างระบบการทำงานของตำรวจไทยที่สะสมมานาน โดยเฉพาะระบบสอบสวนที่ มีผลจากปัญหาจากตัวบุคคลปัญหาจากโครงสร้างองค์กรตำรวจและความไม่มีประสิทธิภาพของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ดังนั้นนี่จึงเป็นจุดของนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินในฐานะผู้ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตร.ที่ นะฮะ จะมีการริเริ่มในการปฏิรูป ตำรวจแล้วหรือไม่ นะซึ่งในความเห็นของเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมมองว่าการรอให้ตำรวจปฏิรูปตัวเองนั้นคงเป็นไปได้ยากเนื่องจากตำรวจมองว่าไม่ได้เดือดร้อน นะหากไม่ปฏิรูปเพราะยังมีอำนาจเบ็ดเสร็จอยู่ในมือเช่นเดิม น่าสนใจนะ ทีนี้ อำนาจเป็นพิษนี่นะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับในงานวิจัยของผมเองเนี่ยนะฮะก็ช่วงการสำรวจเนี่ย ข้อมูลภาคสนาม นะฮะเรื่องของ การทรมาน นะฮะอันนี้เป็นอยู่ในงาน ดุษฎีนิพนธ์ของผมนะฮะ การทรมานส่วนหนึ่งแล้วนะฮะเกิดจากเรื่องของการที่เจ้าหน้าที่ของตำรวจนั้นเนี่ย นะฮะมองว่ารูปแบบการใช้วิธีการทางลัด นะทางลัดนะฮะ โดยไม่ดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมตามกฎหมายนั้นเป็นอะไรที่มันจบได้ง่ายนะฮะพอจบได้ง่ายปั๊บเนี่ยมัน ทำให้เกิด สามารถสนองตอบ นะครับการคำสั่งของผู้บังคับบัญชาได้นะครับอย่างรวดเร็ว ทีนี้ เมื่อผู้บังคับบัญชานั้นนะครับมีอำนาจในการที่จะให้คุณและให้โทษได้การสนองตอบโดยรวดเร็วปิดคดีได้เร็วตามจับกุมได้เร็ว ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของการที่จะได้รับการชื่นชมจากผู้บังคับบัญชา วิธีการที่ ใช้ช่องทางในทางลัดนี้นะครับถ้าไม่มีเรื่องไม่มีราว มันก็ดีไป แต่ถ้ามันเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาปั๊บมันก็จะมีปัญหาในการกระทบต่อทั้งตัวบุคคลและก็ภาพลักษณ์ขององค์กร ครับ เซฟเฮาส์ การอุ้ม การทรมาน ถุงดำทั้งหลาย อุปกรณ์ทั้งหลายนะครับนี้อยู่ในงานวิจัยที่เขียนได้หมดแล้ว แต่ส่วนหนึ่งที่ทราบที่ได้ข้อมูลมา พฤติกรรมแบบนี้ การกระทำแบบนี้มันเป็นการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น นะรุ่นของ รุ่นพี่ ถ่ายทอดให้กับรุ่นน้อง การถ่ายทอดวิธีทำงานเชิงลัด นะฮะจากชุดสืบสวนบ้างชุดป้องกันปราบปรามชุดพิเศษอะไรบ้าง นะครับมันสะท้อนต่อเรื่องของจากรุ่นสู่รุ่นรุ่นพี่ถ่ายทอดให้กับรุ่นน้องนะครับรุ่นน้องก็เรียนรู้ก็ถ่ายทอดกันเป็นรุ่นต่อรุ่น แต่ทีนี้ด้วยระบบนะครับเกณฑ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมันมีหลายเกณฑ์ นะครับเกณฑ์ X Y Z และก็ X บน นะครับคือใกล้เกษียณใกล้เป็นยุคเบบี้บูมแล้วนี่นะ เด็กรุ่นใหม่นะครับเรียนรู้ มีองค์ความรู้ในด้านข้อกฎหมาย นะครับจบปริญญาตรีกันมากเขา ย่อมที่จะรู้ว่าการกระทำแบบนี้เป็นลักษณะที่ผิดต่อกฎหมายเขาก็จะไม่กระทำนะครับหลีกเลี่ยงที่จะไม่กระทำ แต่ทีนี้มันยังตกค้างอ่ะ สารพิษตัวนี้มันยังตกค้างกับรุ่นใหญ่อ่ะรุ่นใกล้เบบี้บูมนะฮะใกล้เกษียณไปแล้วเนี่ยรุ่นนี้ก็ยังมีวิธีคิดในทำงานแบบเดิม นะครับรูปแบบการทำงานยังยึดติดแบบเดิมบ้าง นะครับไม่ยอมจะมีการประยุกต์การทำงาน จึงมีลักษณะของการกระทำการในเชิง ล่อแหลมต่อการกระทำผิดกฎหมาย นะครับ ดังนั้น จึง ประชาสัมพันธ์หรือแจ้งไปยังข้าราชการตำรวจทุกท่านว่า ทุกวันนี้ นะครับท่านอย่าคิดว่า อะไร มันจะรู้เห็นเป็นใจไปหมด เทคโนโลยีกล้อง นักข่าว ประชาชนนะครับมีช่องทางในการบันทึกเหตุการณ์และก็ถ่ายทอดหรือนำเสนอข่าวเนี่ยได้มากมายเช่นเดียวกัน ดังนั้น ในฐานะของผมเองก็เป็นฝ่ายกฎหมายนะครับดูแลเรื่องของคดีความของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเห็นข้อมูลมีข้อมูลนะครับที่ ข้าราชการตำรวจนั้นถูกฟ้องคดี157นะครับโดยปปช.หรือปปท.นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ก็เลยห่วงใยว่า อย่า เอาความปลอดภัยหรือความมั่นคงในอนาคตในชีวิตราชการของท่านและครอบครัวของท่าน มาเสี่ยงกับวิธีการที่ผิด ต่อกฎหมาย ทำให้ถูกต้องรับรองนะครับว่าท่านจะเกษียณอย่างภาคภูมิใจ นะครับส่วนเรื่องของอำนาจเป็นพิษนี้นะฮะผมก็มองว่าเห็นส่วนหนึ่งผมก็เห็นด้วยนะกับ แนวความคิดของ ท่านวิรุธ นะครับเพราะว่า บางครั้งนี่นะเมื่อเราใช้อำนาจเยอะๆนะครับอำนาจที่เราบังคับใช้นี่นะเราเป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย เราก็ลืมไปว่าเราเองก็ต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายเช่นเดียวกัน แต่บางครั้งนี่ถ้าเราใช้ไปแล้วเนี่ยโอ้โห มันเพลินนะ หรือว่าอำนาจเนี่ย มันกินเรามันครอบเราเราก็จะใช้มันอย่างไร้ นะครับซึ่งเหตุผลบางทีใช้อย่างอำเภอใจ นะครับและการใช้อำนาจนั้นก็ถ่ายทอด จากรุ่นพี่ไปสู่รุ่นน้องบางครั้งก็ไปสู่ทั้งครอบครัวตำรวจนะลูกหลานและก็ภรรยาของท่านนะครับดังนั้น ก็จะพบเห็นการจับกลุ่มหรือมีการ เล่ากันต่อว่า เมียทหารนับขวดเมียตำรวจนับไปอันนี้เป็นอดีตไปแล้วนะฮะทุกวันนี้ นะครับจะไม่มีลักษณะแบบนี้ต้องต่อสู้ดิ้นรนนะครับเพื่อทำงานอาชีพตำรวจนั้นนะครับไม่ได้ทำให้ใครรวย แต่พออยู่พอกินและก็หนี้สิน พอตัว <laughs> หนี้สินพอตัวหรือท่วมหัวนะฮะ ดังนั้นก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับไปยังข้าราชการตำรวจนะครับในฐานะของ นิติกรผู้ดูแลเรื่องของกฎหมาย ปกครอง นะครับก็มีความห่วงใย ไม่อยากให้ท่านนั้น ต้องถูกดำเนินคดีทั้งวินัยทั้งอาญาถูกให้ออกราชการ นะมันเป็นอะไรที่ปวดร้าว เวลาที่จะต้องไล่ตำรวจหรือต่อสู้ตำรวจเพื่อให้ตำรวจนั้นออกจากราชการหนึ่งคนเนี่ย ผมมองเห็นว่าโอ้ นะครับผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้นมันมากมายนัก นะ ดังนั้น ถ้าเราแก้ไขปฏิรูป การทำงานของเรานะครับให้เป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น มันก็จะเป็นการ เรียกว่าเกราะป้องกันตัวเองและก็ยกระดับการทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ดียิ่งขึ้น ให้กำลังใจตำรวจทุกท่านนะครับ เราเป็นตำรวจรุ่นใหม่ตำรวจที่ใช้เทคโนโลยีในการทำงานตำรวจที่ใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์นะครับกระบวนการสืบสวนสอบสวนที่ชอบด้วยกฎหมายทำงานรับรองว่า นะองค์กรของเรานั้นจะได้รับการ ยอมรับและก็ ได้รับการให้เกียรติจาก หน่วยงานอื่นๆและก็ประชาชนซึ่งมีความคาดหวังว่าตำรวจนั้น มีคนดี ตำรวจที่ดีมากกว่า ตำรวจที่ดีที่ไม่ดีนะครับไอ้สิ่งที่ไม่ดีเล็กน้อยก็พยายามที่จะ กำจัดออกจาก ระบบของตำรวจ วันนี้ผม Dr.Chalaw นะครับขออนุญาต <laughs> นะครับไม่จริงๆก็บางท่านบอกเขาบอกยศสิ ไม่เป็นไรฮะขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ